สวัสดีนะครับท่านผู้ชม และเพื่อนๆ FC ทุกท่านขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ วันนี้เราจะมาเพาะคะน้าใบกันนะครับเพื่อนๆครับ นี่เรานำดินเก่ามา ปลูกใหม่ครับเพื่อนๆครับ นำดินเก่าที่เราใช้ไปแล้วครับเอามาลงเลยครับ มีทั้งแกบครับมีทั้งดินร่วนครับ ดินเก่าที่เราใช้ปลูกต้นไม้ไปแล้วนะครับเพื่อนๆครับก็จะมี แร่ธาตุอาหาร ตกค้างอยู่ในดินครับเยอะแยะเลยครับแล้วเราจะนำมาเลยครับนี่เพาะ คะน้าใบครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับซื้อตามตลาด ขายเมล็ด พันไม้ทั่วไปนะครับนี่ซื้อมาซองละ15 บาท มาผสมดินให้เข้ากันแล้วครับเพื่อนๆมีแกบครับผสมให้เข้ากับดินร่วนของเราครับ แล้วเราจะได้ปลูกเราจะไม่เพาะนะครับเพื่อนๆเราจะปลูกไปเลยครับปลูกลงกระถางไปเลยครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า กี่วันเขาจะโผล่มาจากดินครับเพื่อนๆครับ
Oh no!
อันนี้เราไม่เพาะครับเราจะรดน้ำทุกวันครับเราปลูกเสร็จเราจะรดน้ำทุกวันเราจะ ดูว่ากี่วันเขาถึงจะโผล่มาจากดินครับเพื่อนๆครับ
Wow!
คลุกเคล้าดินให้เข้ากันครับ ใส่แกบเข้าไปเขาก็จะเป็นช่วย ไม่ให้ดินเราแน่นครับแกบก็จะเป็นช่วย ให้ดินรุ่นดิน ร่วนซุยครับเพื่อนๆครับ ดินรุ่นว่างั้นวะ <laughs> เป็นยังไงดินรุ่น <laughs> ช่วยให้ดินร่วนซุยไม่ให้ดิน แกบหรือว่าไม่ให้ดิน แน่น
Okay.
มันจะเป็นยังไงล่ะแบบคล้ายๆ เพิ่มออกซิเจนให้ในดินได้นะครับเพื่อนๆครับ หมายถึงดินมันไม่เกาะตัวกันแน่นจนเกินไปนะครับเพื่อนๆครับ ใส่ลงไปครับวันนี้เราจะเพาะไปแค่6กระถางอย่างครับเพื่อนๆครับ เราจะปลูก แล้วเราจะมาดูว่ากี่วันเขาถึงจะโผล่มาจากดินครับเพื่อนๆครับเป็นคะน้าใบครับคะน้าใบใหญ่ๆนะครับ ดินร่วนอย่างดีแล้วก็เพื่อนๆไอ้ที่เราปลูกต้นไม้ไว้ ครั้งที่แล้วนะครับมันจะมีสารอาหารที่เราใส่ปุ๋ยใส่อะไรไปงวดก่อนมันก็จะ ตกค้างอยู่ในดินครับเราก็นำมาปลูกใหม่ครับกลับมาปลูกใหม่ครับ เราจะไม่ใส่เยอะนะครับเพื่อนๆใส่พอเสมอปาก กระถางก็พอนะครับเพื่อนๆครับ เมล็ดพันธุ์มาเลยครับ ตัดชับๆเลยครับ เราจะนำมาโรยกระถางละประมาณ 5 เม็ดถึง 10 เม็ดนะครับเพื่อนๆ เพราะเม็ดเขาเล็กมากครับ โรยไปเลยครับเพื่อนๆให้ครบทั้งหมด6กระถางครับ เสร็จแล้วเราจะนำดินโรยกบหน้าสักเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆครับ พอให้ดินเขา กลบเมล็ด ที่เราโรยไปเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆครับไม่ต้องโรยเยอะครับเลย โรยแค่พอเขากบเมล็ดนะครับ เสร็จแล้วเราจะนำน้ำมาลดนะครับเพื่อนๆลดทุกเช้านะครับเพื่อนๆน้ำครับเนี่ยลดโชกๆทุกอันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับขอให้ทุกท่าน จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมสวัสดีครับ